ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
ปูเต่าสิง เอาปูเต่าก็สิงได้
เอาวิน เอาวิน ปูติงอีหลี ปูติงอีหลี เอาวิน เอาวิน ไปท่านผู้ชมนะครับ เอาวิน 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 เร็วเร็ว เร็ว อ้าว เอาวิน ปูก็เป็นสัน ท่านผู้ชม เอาวิน ปูหันหน้ามาทางนี้ เอาวิน อุ้ย ท่านผู้ชม โอ้ย ดับเทียนได้ไหม มาดับเทียน เดี๋ยวไปก่อนนะ ผมว่าไหวแล้ว เอาวิน ไปแล้ว ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับผมนะ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ปู่พญาเต่านะครับ มากับป้าต๋อย คนมีเซนส์ มาวินชาแนล หนุ่มอาร์มคนเดิม แล้วก็ทองแหล่คนเดิมนะครับ นะครับ วันนี้มาขอโชคขอลาภนะครับ
วันนี้นะครับ ไปที่ศาล
ไปขอเลย เอาวิน นะครับ นะครับ ที่ปู่พญาเต่านะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับผม งวดที่แล้วเข้าตัวไหนครับ อาวิน
มาเฝ้าขอเพิ่นฝนนี่ตก
073 นะครับ เลขเซียมซีนะครับ งวดที่แล้วนะ นะครับ เดี๋ยวพ่อจุดเทียนได้นะพ่อเด้อ จุดเทียนนะครับ นี่ครับ ปู่พญาเต่านะครับ มาขอโชคขอลาภนะครับ ผมท่านผู้ชมนะ ของงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 31 นะครับ กรกฎาคมนี้ 2566 นี้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้มีโชคมีลาภหรือถูกรางวัลที่ 1 หรือ ของวดนี้ให้หมู่เจ้าโชคดีเฮงๆ รวยๆ เด้อนะครับผมนะ เท่านี้ก็มาตามต่อให้เพิ่น เครื่องมาวินทั้งป้าต่อยนะครับ ที่มาตามต่อให้หมู่เจ้านะครับ ว่างวดนี้เพิ่นให้มาจังใดนะครับผมนะ จัดไปเลยท่านผู้ชมนะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ เฮ้ย พ่อ อาต่อยได้ยินเลย อาต่อย นี่ดีดิ นี่เห็นไหม พูดยังไม่ขาดคำนะท่านผู้ชม ฟ้าก็ร้องนะครับท่านผู้ชมนะ
ผู้ขาด้วยครับเนาะ ปู่พญาเต่า จุดยากเลย
นะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนะ นะครับ มาขอโชคขอลาภเพิ่นเอา นี่มาท่านผู้ชม ปู่เอ้ย ปังๆ นะปู่เด้อ
เลขธูปที่เป็น 912 9 ตัวเดียวกันนะครับ เลขออก
ฮะ คือจักอีหยังโลนเนี่ยพ่อ
แต่ว่าระวังงาไม้เด้อ
อีหลีเด้ออา ท่านผู้ชมครับ เวลานั่ง ท่านผู้ชมระวังกิ่งไม้หน่อยนะครับ เออ ไม่ใช่ ต้องบอกผมดิ นะครับผมเนาะ
ผมไปบอก
เออ หมู่เพิ่นผู้เบิ่งเนาะ
เบิ่งเฮา
เออ ท่านผู้ชมนะครับ ผมเนาะ
แต่เพิ่นตัวที่บอกเฮา
นะครับท่านผู้ชม ไปนะครับ เดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกัน
โอ้ย เดี๋ยว
ไป อาวิน
สวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับพ่อทองแล
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีกันทุกๆ ท่านนะครับผมนะ
ป้าต่อยหนุ่มอาร์ม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ มาขอโชคขอลาภนะครับ
ขอเพิ่น
ไปท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปขอกันนะครับท่านผู้ชมนะ ไป โอเคครับผม ตามนั้นครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้อง ณ จุดตรงนี้นะ ผมจะตั้งกล้องให้เห็นเลยนะครับผมนะ อย่างคือกล้องคนละมุม ป้าต่อยจะอยู่กับมาวินทางโน้น เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ตรงนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมนะ ให้เห็นกันจะๆ เลยนะครับผมท่านผู้ชม ไป โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับผมนะ
ช่องมาวิน ช่องป้าต่อย หนุ่มอาร์มคนเดิม
นะครับ วันนี้นะครับ มาอยู่ที่ศาลปู่พญาเต่า เข้ามาก็เจอปั๊บ ก็เจอปั๊บ อ๋อ ฝรั่ง ฝรั่ง ระวัง คือนั่งอยู่นี่นะ คือนั่งอยู่ตรงเนี้ย ระวังไม้หล่นก็แล้วกัน ก่อนไปกลางคืนนะครับ มาดูเลขธูปไปก่อน ถูก
ไปละ อันเลขธูปจุดละสิ มา มาขอโชคขอลาภพี่
วิน อันนี้คือว่าปากเสียเด้ ธูปก็อยู่ซื่อดิ โอ้ มาวินนี่เนาะ
เอาขอเพิ่นจะฝน
ท่านผู้ชมครับ คือบอกเลยนะ ฝน
ฝนฟ้า
ฝนตกนะครับ เพิ่งตกหมาดๆ เมื่อตะกี้นะครับท่านผู้ชมนะ
ส่งเข้าที่หลังเลย
มันเป็นหยัง มันก็หนามือได้หลัง
มันขึ้นมันขึ้นละ
มันขึ้นที่ละ
มันละล้นละ
ไม่เป็นไรท่านผู้ชมนะครับ คือมาขอโชคขอลาภแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะครับ
กล้องหน้ามืดแสดงว่าเป็นกล้องความดันต่ำ
โอ้
กล้องความดัน
เดี๋ยว ผ่านจริง
เอ้า ท่านผู้ชม ผ่าน ก็เป็นหยัง เอ้า
ผ่านจริง
ทั้งสองข้างเลย
ก็เป็นหยัง ก็เป็นหยัง
เพราะมันเป็นเขียดอยู่หั่น
เออ มันเป็นกบหมุน คือเต่าหมุน
มาขอมาบอกพวกเรา
มาขอบอกกับท่านผู้ชมนะ อ่ะ สาธุ
นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกเพิ่น
อนุบาลเสียงดัง
สาธุ สาธุเด้อ ปู่พญาเต่า มื้อนี้ลูกหลานหนุ่มอาร์มคนเดิม มาวิชาแนล ปะต่อยคนมีเส้น พอท่องแลคนเดิม เด้อปู่เด้อ มาขอโชคขอลาภปู่ งวดที่แล้วนี่เลขเซียมซี คือ
073
073 เข้า 3003 เด้อปู่เด้อ ปู่ก็ให้เข้ามาตรงๆ มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคลาภโดยตรงเลย ของงวดวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ 2566 นี่นะปู่เด้อ จัดปังๆ แบบเก่า เอาแบบตรงๆ เลย มื้อนี้มาขอก็คือ เลขเซียมซีกับเลขธูปสองอย่างพอเด้อปู่เด้อ เอาปังๆ ตรงๆ ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภกับปู่แน่ เพราะว่าห่างเหินกับสามตัวมาโดนแล้วเด้อปู่เด้อ จัดงวดนี้ปังๆ ให้เพิ่นได้หมดหนี้หมดสินกัน หมดทุกข์หมดภัยเด้อปู่เด้อปู่เด้อ แล้วก็หรือผู้ใดที่เพิ่นเบิ่งปู่อยู่ตอนเนี้ย ถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภกับปู่ ถ้าเพิ่นถืกรางวัลที่หนึ่ง เพิ่นสิมาหาปู่ฮอดหม่องฮอดบ่อนเด้อปู่เด้อ จัดปังๆ เด้อปู่เด้อ สาธุ เฮ้ย เอาวิน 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 ปู่ติง ปู่ติง ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
ปู่จริงนะ รู้ด้วยนี่
ท่านผู้ชม
ปู่เต่าติง เอาปู่เต่าก็ติงได้
ท่านผู้ชม นี่
เดี๋ยว
ถ่วงผู้ขานะครับเด้อ
เฮ้ย เอาวิน เอาวิน ปู่ติงอีหลี ปู่ติงอีหลี
เอาวิน มาจะให้สามตัวบ่
เอาวิน บ่เคยเห็นจังซี่ เอา บ่เคยเห็นจังซี่
เด้อ ผู้ขามาดีมาก
สาธุ
ท่านผู้ชม
เอาดิ ได้ยินเสียงได้บ่หัน คนขยับเขยื้อนพร้อมบ่หัน
ท่านผู้ชม
แม่น ขนลุกเลยวิน
ง่วงยาวๆ เลย
ถ่วงผู้ขานะครับเด้อ
เพิ่นเอียง เพิ่นเอียง
เป็นสิ
ว้าว
เฮ้ย เร็วๆ เรียกพื้นที่
เอา ว้า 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 ว้า
เฮ้ย
ดอกไม้
เป็นผักไทย
ท่านผู้ชม
มา เร็วๆ
บินมาเลย
มาเลย
ขอเลขเซียมซีเขย่าเพิ่น ไปเท่ากัน
เอาต่อย
ขอเลขเซียมซี
เอาต่อยเบิ่ง ท่านผู้ชมดู
ท่านผู้ชม ว่าไงเพิ่นอยากได้พวงมาลัยไหมบ่
พวกงูอา
แสดงว่าเป็นสัตว์ละ ตีละง่ายๆ รวดเพิ่นอยากได้พวงมาลัย มาเที่ยวรุ่นผมสิมาซื้อให้ โอ้ เดี๋ยวจะซื้อมาฝาก
โอ้ ท่านผู้ชม
เอา เขย่าเซียมซีกันนะเฮา
แปลกเนาะ เฮามาสุด
โอ้ เที่ยวนี้แห้ง เที่ยวนี้แห้งนะ เอาบอกไว้นะ
เดี๋ยวถูกไปปักก่อน
เที่ยวนี้แห้งนะอาวิน ครั้งนี้แรงนะครับ ผมบอกไว้เลยนะ
ปากกระเบียนมาที่
เมื่อปู้เสียรางวัลที่หนึ่งอีหลีบ่อา
เอา โอเค เกิดขึ้นได้เด้อ
สาธุ รางวัลที่หนึ่งเด้อปูเด้อ
อาวิน กลวยอยู่ไสล่ะอาวิน กลวยไหม กลวยไหม เดี๋ยวมันโยนไปไหม
เอา
โอ้ย อาวิน โอ้ย อาวิน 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 เฮ้ย เอาไงต่อ เอาไงต่อ ฮะ ก็ไม่ทัน อาวิน
เป็นจังซั่น
ฟ้าฮ้อง
ฟ้าฮ้อง
เสียงฟ้าฮ้อง อาม
ท่านผู้ชม ผมบอกเลยครั้งนี้มาแรงๆ มาก ครั้งนี้แรงสุดๆ ครั้งนี้แรงสุดๆ ไม่ธรรมดานะครับ
มันต้องแรง มันเป็นธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดานะครับ ครั้งนี้แรงมาก
ทั้งฟ้าฮ้อง
ถ้าปูเสียแล้ววันที่หนึ่ง
เอาเลยเต็มที่
ถ้าปูเสียแล้ววันที่หนึ่ง งวดนี้ที่ลูกหลานมาขอ เลขเซียมซีหรือเลขธูป ถ้าปูเสียผู้ใดผู้หนึ่งที่เพิ่นเบิ่งคลิปปูอยู่ตอนนี้ รางวัลที่หนึ่ง ที่ลูกหลานเห็นเบิ่งหันที่ปูขยับได้ เอาอีกเกียร์กับปู ท่านผู้ชม
โอ้ย
เดี๋ยวนี้อีหลี
พ่อเขย่าเต็มที่
โอ้ยเร็วนี่เร็วไหนเอ้ย โอ้ยเร็วๆ เดี๋ยวเจ็บที่พาออกนะ โอ้ย อาวินเบิ่งดิ อาวินเบิ่งเนี่ย อยู่ไหน
ออกแล้ว หมายเลข
มาแล้ว หมายเลข 7 ครับผม
7 7
หมายเลข 7
เอาไป
7 นะครับ 7 7 7 7 นะครับท่านผู้ชมนะ
เร็ว
โอ้ย เร็วๆ นะ เจ็บที่พาออกนะ เพื่อนพี่นี่แหละ โอ้ย นอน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  หมายเลข 7
เอา เอียงกัน
ป้า
ผ่าน ผ่าน
ป้า
ผ่านลอยได้ ผ่านลอยได้ เฮ้ย ไปลงแล้ว ผ่านลอย ผ่านลอย
เฮ้ย
ผ่านลอย
เอาวินเอ้ย
โอ้ย ตาม
โรงงานอยู่กับที่
พอต้องแลผ่านลอย
บอกเขาเยอะ
ผ่านลอย คุณจะผ่านลอย
เดี๋ยวท่านผู้ชมนะหมายเลข 7นะครับ ตัวอาวิน แล้วครั้งที่สองครับผมครั้งที่สองได้มาหมายเลข 5ครับหมายเลข 5ครับมา5 5นะ 75
75 75ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะ ตัวน้ำปูเด้อเปล่าเปล่าเด้อป่าเออ รถแล้วรถแล้วรถแล้ว
ไปที่สาม
75 751ครับผม 751 751
751 เอ้า 751ครับท่านผู้ชม
751ครับผมเอาเลยเปล่าจับไปเลยไป
751 สาสาธุไปไปไปเก็บ
เดี๋ยวนะเปล่าเปล่าเนี่ย
เก็บสาเลย
เกิดหอยไหนเกิดหอยไหนเกิดไปเอา
อามแต่ว่า
ผมยังกันปะ
เลขทูบเลขทูบว่า
เอาเขาบ่ได้ให้เบิ่งเลขทูป
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเบิ่งเลขทูบ
เร็วโอ้ยเร็วเร็วเกิดไปแล้วพระเอาคู่ไปว่าคู่ไปคู่ไปคู่ไปว้าย
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
อาม
เฮ้ยเร็ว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 เอาวินเอาวินเร็วเร็วเนี่ยเอาวินเร็วเอาท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชม
เบิ่งเลขทูบ
เฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเร็ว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 เอาต่อยเอาต่อยเอาพ่อพ่อเร็วเร็วเดี๋ยวพ่อ
โอ้ยไปไปไป
เบิ่งอาม
ท่านผู้ชมเป็นเป็นเป็น
เก็บเอา
เป็นเป็น
เลขทูปอ่ะ
เบิ้งเลยเบิ้งเลย
โอ้ย
หาไฟฉายอยู่นี่ท่านผู้ชม
เรื่องไงเตรียม
เร็ว
ท่านผู้ชม
เบิ่งเลขทูปเบิ่ง
เอาต่อยเอาต่อยอุ้ย
เบิ่งเลขทูบเบิ่งเอ้า
โรงแรมมาเป็นผู้ถือ
เฮ้ย
ทูบแตกทูบแตกทูบแตก
เฮ้ย
ทูบแตกอาม
อีหยังวะ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยท่านผู้ชม
ทูบแตกทูบแตก
ไม่ยังก็
เดี๋ยว ตัวนี้
206แตกข้าหัวลงมาแล้ว
ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเร็วๆเนี่ยต่อยเอาวิน
206 206ทูบแตกเอาเบิ่ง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 กัน
ฮะ ตัวไหนตัวไหน อ้าวทูบแตกทูบแตกครับผมท่านผู้ชม206นะครับผ่ากลางเลยนะครับผมนะ เอาก็เป็น 2060
เอา ฮะ
60
206เนาะค่ะท่านผู้ชม
206ท่านผู้ชมหรือ209เนาะ ทูบแตกผ่ากลางนะท่านผู้ชมทูบแตกครับผมกับปู่พญาเต่าครับผม
เฮ้ยแตก
งวดนี้มาแน่นอน
โอ้ท่านผู้ชม ทูบแตก
เอาเบิ้งมาพี่ไปเบิ้งเอาสิ
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วถ้าว่าเลข
ไปเฮาล่าเพิ่น
60
โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย
เอาไปร้อน
โอ้ย
โอ้
ปาดงาใหม่ใหญ่
ย
อามร้อน
ฮะ
206เนาะค่ะท่านผู้ชมเลขทูป
ท่านผู้ชม
แตกเครื่องค่ะท่านผู้ชม
เห็นไปเห็นไป
เอ้ย
เอาไม่ลงมา
ท่านผู้ชม
งาใหม่ใหญ่หล่นลง
เอาเดี๋ยว ปูที่มันขยับเองนะท่านผู้ชมอย่าดูที่ปูขยับท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะ ว้ายท่านผู้ชม
โอ้ย
โอ้ยอยู่บ่ได้ได้นี่แบบนี้
คือแห้งแท้ ท่านผู้ชมแรงมากท่านผู้ชมครับแรงมากๆแรงมากๆอาวิน
เบิ้งเบิ้งขยับได้
มึงบ่ได้เด้
จับเทียนเป็นขืนอาวิน
ท่านลงท่านลง
พลาดลมท่านผู้ชมนี่ครับ
เดี๋ยวเทียบกัน
นี่ครับผมท่านผู้ชม
ทูบแตก
จู่ๆมาอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมนะ
โอ้ยแรงมากเลยครับท่าน
ผมว่าจะมาดูข้างหลัง
สา
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยผมว่า สุดๆเลยครับผม
บ่เป็นลม
สุดๆเลยครับนี่
ท่านงาไม่หัก
นี่ท่านผู้ชมเลขคอ 903ท่านผู้ชมที่เพิ่นออกว่า 03อ่ะ
ที่ต่อยยางออกไปทางนั้น ท่านตั้งขึ้นให้ปูนะ
เอาผ้านตั้ง
นั่นนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เนาะค่ะท่านผู้ชม
เฮ้ยอาวินเอาบอกไว้เลยว่าธรรมดาอาวิน
เนาะ
อีหลีเด้
เฮ้ย
นะครับ
ขึ้นไปพุ่งมาไล่
เนาะแต่ว่าทูบแตกเครื่องเลยแหม
แมน โอ้อาวิน
กลับล่าไปเลยบอลนี่
ฮะ
ด้วยนะ
ล่าไปเลยบอล
ลากไปเลย นะครับ
โอ้แห้งแห้ง
ลากไปเลย
แห้งพักอ่ะ
นะครับท่านผู้ชมนะ ขนลุกนะครับ
ลงมาเลย
แม่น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  เออ โอ้ย เอาวิน เร็วๆ นะ เอาวิน
เฮ้ย ฝ่าเดียว ฝ่าห้อง
เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชม ไม้หล่น ไม้หล่น
หัวได้น่ะ
ไม้หล่น ระวังนะครับ ระวังนะครับ ระวังนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ
ระวังนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ไม้อยู่ข้างบนนะครับ ไม้อยู่ข้างบน ระวังนะครับ นะครับ เอาต่อยคุณระวังไม้เด้อ ท่านผู้ชม ดูไม้นะครับ ดูไม้หน่อย นี่ท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมท่านผู้ชมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ตรงๆ ปังๆ เด้อปู่เด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
นะครับ
สวัสดีครับ
ไปท่านผู้ชมนะครับ ไปวิน เอาวินไป ไปท่านผู้ชม เดี๋ยว ไปท่านผู้ชม นะครับ ไป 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 เดี๋ยวไป ขนลุกได้พ่อ เออ นะครับผม เอาวิน เอาวินเร็วๆ เนี่ย ขนลุกเลย เร็วๆ เร็วๆ อ้าว เอาวิน
เฮ้ย แม่ง
ปู่ก็เป็นสัน ท่านผู้ชม เอาวิน ปู่หันหน้ามาทางนี้ เอาวิน อุ้ย ท่านผู้ชม โอ้ย ดับเทียนได้ไหม มาดับเทียน เดี๋ยวไปก่อนนะ กลัวไม่ไหวแล้ว เอาวินไปแล้ว ไป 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 ท่านผู้ชมครับ